วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแปรงคอนซีลเลอร์กันนะคะ ทั้งหมด 6 ตัวค่ะนะคะ มาดูกันว่าตัวไหนปังตัวไหนเลิศแบบไหนที่ลงคอนซีลเลอร์ได้กริบที่สุดค่ะ ใครนะคะอยากดูตัวเต็มเนอะนะคะ อันนี้ตัดมาจากคลิปวิดีโอในแอปแดงนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยช่องชื่อ Puhrisa ค่ะ อันนั้นก็จะละเอียดนะคะยิบเลยนะคะเกี่ยวกับแปรงเหล่านี้เนาะ ตัวแรกนะคะเป็นของเมลินดานะคะเบอร์ 06 เนาะแปรงคอนซีลเลอร์เนาะสำหรับตัวนี้เราว่าราคาดีแต่ว่า finish ที่ได้ค่ะเรายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เรารู้สึกว่าถ้าอยากให้มันเนียนอาจจะต้องตบด้วยฟองน้ำอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าให้ rate เราให้ 7 เต็ม 10 นะคะ ด้วยราคาที่ถูกเนาะ ต่อมานะคะเป็นแปรงของ Watsons นะเราได้จากเซี่ยงไฮ้มานะคะตัวนี้เราไม่รู้ว่ามีขายในไทยหรือเปล่านะคะ ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ finish ดีเก็บรายละเอียดดีนะคะแล้วก็ตัวแปรงมันจะเป็นแปรงที่มีหัวแหลมๆ สามารถใช้ตรงหัวแหลมๆในการเก็บ detail ในเส้นใต้ตาได้นะคะ เนียนเลยค่ะ8ทับ10 ค่ะ ใครหาได้นะคะ ลองไปหาซื้อดู ในราคาเพียงแค่ 200 กว่าบาท ต่อมานะคะเป็นตัวโซอีว่า146 นะคะ จะบอกว่าตัวนี้แอบผิดหวังนิดนึงเพราะราคาสูง อันนึงเกือบพันน่ะทุกคนประมาณ 700 800 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปหาดูเนาะใน Sephora เนาะเรารู้สึกว่า finish ที่ได้มายังไม่เนียนนะคะ ยังไม่ถูกใจให้ 5 เต็ม 10 แล้วกันด้วยเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ ต่อมานะคะเป็น BK Beauty นะคะ A506 ตัวนี้เราชอบมากนะคะ หัวแปรงมีความ dense พอดี แล้วก็แปรงมีความนุ่ม เวลาใช้น้ำหนักกดลงไปใต้ตาไม่ระคายเคืองเลยนะคะ แล้ว finish ที่ได้คือเนียนเข้าไปกับผิวเลยค่ะ ตัวนี้ให้9ทับ10 เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็น BK Beauty เหมือนกันนะคะ X Nikki La Rose นะคะ N16 Brush นะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวเก็บ detail ใต้ตาเลย ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือเก็บคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้กริบมากนะคะ หัวแปรงที่แหลมๆนะคะสามารถจะเอาไปถูนะคะ แล้วก็เก็บบริเวณที่ creasing ได้ค่อนข้างดีค่ะ ต่อมา BK Beauty เหมือนกันนะคะ N14 Brush นะคะ ตัวนี้บอกเลยฉันให้100เต็ม 10 เลยอะเธอขา ด้วยความที่มันสะดวกมากนะคะ ใช้ง่ายเนาะนะคะ blend ออกมาแล้วเรารู้สึกว่าให้ทั้ง coverage แล้วความรู้สึกว่าเป็น airbrush ค่ะ ให้100เต็ม 10 เลยนะคะทุกคน